Wanna be free of this heart, yeah. Wanna feel your arms around me. I need you more,
ไลล่าวันนี้หนูไม่ร้องตอนตีสามตีสี่หมาก็เลยไม่ต้องลงมาหาหนูนะคะ
need you here.
เก่งมากค่ะ นี่ป้าป่าก็เตรียมตัวเก็บสระแล้วนะคะ นี่เอาน้ำออกแล้วค่ะ หนูเปิดให้น้องหน่อยลูก น้องไม่โล น้องอ้วนกระโดดขึ้นเองไม่ได้ลูก กระโดดแล้วก็ไม่ผ่าน ต้องให้พี่เขามาเปิด โอ้ย
I remember that it's over, yeah. You never break, you never lie, you're never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. I think about you a lot. It's almost like I can't stop, can't stop. Yeah, yeah. You never lose an argument.
บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย
So I've been trying hard to pretend that I'm okay. It's just a phase, and everything is going just great. I think about you a lot. It's almost like I can't stop, can't stop. Yeah, yeah.
รอกินข้าวแล้วโดรารอกับเขาด้วยเหรอลูกฮะ โดราหนูนั่งรออะไรอ่ะ หลังกินข้าวเสร็จนะคะก็เล่นกันค่ะ อ้าวแป๊บๆตัวจะโตเท่ากันเฉย และนี่คือสภาพหลังจากเล่นกับลาลิลี่นะคะ คือที่เห็นเป็นเลือดๆติดนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ คือลิลี่แบบฟันหลุดเยอะมาก เลือดเต็มปาก เก็บสระคนเรียบร้อยนะคะ ก็เหลือแต่สระหมานะคะ ก็เดี๋ยวต้องออกไปข้างนอกกับป้าป่านะคะ รถป้าป่าก็ใช้ได้นะคะ เพียงแต่ว่าข้างหน้าพังเฉยๆ แล้วเขาแบบกว่าจะนัดวันซ่อมก็น่าจะอีกนานค่ะ ก็เลยต้องแบบใช้ทั้งอย่างนี้ไปก่อน แต่จริงๆมันก็แบบ อืม ดูไม่ ไม่เห็นขนาดนั้นหรือเปล่านะคะ แต่มาคิดดูจริงๆบ้านเราใช้รถสองคันก็ได้นะ เพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้ป้าป่าเขาใช้รถคันนี้ไว้ทำงานนะคะ ก็เลยมีเป็นคันนี้เพิ่มใหม่คันนึงเป็นรถทำงานนะคะ จริงๆสองคันก็น่าจะพอแล้ว แต่ปัญหาคือป้าป่าเขาไม่ค่อยชอบรถอลูฟาดค่ะ เขามองหน้ามันไม่สวยก็เลยไม่ค่อยชอบขับนะคะ ก็เลยว่าป้าป่าไปใช้คันนั้นสิบอกไม่ชอบคันนี้มากกว่า
Wanna be free of this heart. Yeah. Wanna feel your arms around me. I need you more, need you here, more than I would like to admit.
มาที่ร้านทำอินคังนะคะ หรือตัวสแตมป์เนี่ยค่ะ คือการจะมาทำสแตมป์ของบริษัทคือราคาแพงมากเลยนะคะ สามตัวเนี้ย ห้าหมื่น เยนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาแวะซื้อของให้ลูกค้านะคะ เพิ่งเห็นว่ามีมุมโมฟุซันโดะที่ชอบมากค่ะน้องแมวเนี่ย อุ๊ย มีหลายตัวมากเลย ไม่ต้องสั่งทางเน็ตก็มีขายที่นี่นะคะ แต่ก่อนไม่มี แต่นี้มาแบบโอ้ มีทุกแบบเลย
It's almost like I can't stop, can't stop. Yeah, yeah. You never lose an argument, so I've been trying hard to pretend that I'm okay. It's just a phase, and everything is going just great.
คือชอบร้านนี้เพราะว่าเขาจัดเป็นหมวด ๆ อย่างเงี้ยค่ะ หมวดคาแรกเตอร์แต่ละเรื่อง แต่ละเรื่องนะคะ ทำให้เราแบบหาง่าย ใครที่เป็นแฟนคาแรกเตอร์ตัวไหนก็แบบ อุ๊ย ซื้อ ๆ ได้เลย
Yeah, you would find a new distraction. I need you more, need you here, more than I would like to admit. Can we let go of tomorrow? Yeah. You never break, you never lie, you never ever scared of the dark. So I'm
ป๊าป่าบอกว่ามารอที่นวดนะคะ นี่ตรงนี้มีเก้าอี้นวดให้เรามานั่ง สิบสอง นาที สามร้อย เยน เออ ก็คือจริงๆแล้วร้านที่เราเข้าไปเมื่อกี้ที่ส่วนใหญ่เราจะดูแบบของเล่นใช่เปล่า จริงๆมันคือร้านหนังสือนะคะ เขาให้คำจำกัดความของร้านตัวเองว่าแบบ exciting bookstore ค่ะ ซึ่งแบบไปมาเราก็ลืมดูหนังสือนะคะ ก็ดูแต่ของเล่น ก็ตื่นเต้นจริงๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วนี่คือดูหนังสือนิทานนะคะ หรือเรียกว่าเอฮง หนังสือรูป หนังสือภาพค่ะ ซึ่งแบบสนุกมากจริง ชอบหนังสือพวกนี้ของญี่ปุ่นนะ ทำดีจริงๆ วาดดีมาก อย่างเช่นเล่มนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับโอฟุโร โอฟุโรคืออ่างอาบน้ำ อาบน้ำในอ่างเงี้ยค่ะ คือรู้สึกอ่านแต่ละเล่มแล้วพออ่านจบแล้วจะแบบว้าว แบบอุ๊ยทำไมคิดดีจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็น่ารักนะคะ เป็นหนังสือที่บอกความรู้สึกดีๆ ส่งต่อผ่านหนังสือรูป หนังสือรูปภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เช่นอันนี้นะคะเขาบอกว่า อ๋อ เป็นอย่างงั้นเหรอ แล้วเด็กตัวน้อยๆก็บอกว่า ขอบคุณนะครับที่รับฟัง ประมาณว่าแบบเล่าเรื่องอะไรให้ฟัง เราก็ เราก็รู้สึกขอบคุณที่รับฟังเรา อะไรอย่างเงี้ย หือ อันนี้คือ Pico เหรอคะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนไซส์เล็กไหม ก็ไม่ได้เล็ก มันก็หนักอยู่เหมือนเดิม เลิกคิด คืออันที่มีรู้สึกมันหนักนะคะ พวกแบบแนว วี อาร์ เนี่ยค่ะ หนักจริง แล้วพอแบบใส่ได้นานๆเล่นไม่ได้เพราะว่าเมื่อย ปวดคอปวดหน้า ก็ลองดูแล้วนะคะ ก็เบากว่า Meta Quest รุ่นแรกอยู่ดีนะคะ แต่ก็ไม่ ไม่เอาดีกว่า ไม่ค่อยได้ใช้ นี่ป้าป๋าก็มาดูเก้าอี้นวดนะคะ เมื่อกี้ไปนั่งมาเลยเกิดอยากดูขึ้นมา สมัยนี้นี่ก็แบบมีทุกอย่างนะคะ อันนี้ก็เป็นเหมือนกับว่าถ้าเราแบบปวดไหล่ปวดคอนะคะ ใช้เครื่องไฟฟ้าเนี้ยค่ะ กระตุ้นจุดไม่ให้ปวดอะไรประมาณนี้นะคะ รักษาที่บ้านเอง อันนี้ก็เป็นเหมือนกับว่าปล่อยคลื่นนะคะ ปล่อยคลื่น รักษาการปวดไหล่ปวดคอปวดเอว อันนี้ก็เครื่องนวดมือนะคะ โอ้โฮ ก็โอเคอยู่ นี่กำลังนวดอยู่อะ อุ๊ย ๆ ดีๆ ส่วนอันนี้ก็เป็นเครื่องนวดคอนะคะ อืม ราคาส่วนใหญ่ก็สักประมาณแบบหมื่นกว่าเยน สองหมื่น สามหมื่น เยน จริงๆเป็นคนชอบถ่ายรูปนะคะ แต่ก่อนก็แบบมีกล้องซื้อกล้องอะไร แต่เดี๋ยวนี้คือแบบไม่ดูกล้องเลย เพราะว่าตั้งแต่มีมือถือ มือถือมันก็แบบทำได้ทุกอย่างอะค่ะ ก็เลยแบบไม่ได้สนใจกล้องเลยนะคะ แต่เดี๋ยวนี้เขาแบบมีซุ้มให้แบบลองถ่ายรูปแบบเก๋นะคะเนี่ย นี่ เออ ดีอะแบบนี้ <chuckles> หือ อุ๊ย สวย นี่มีแบบให้ลองของจริงว่าแบบคนชอบไปถ่ายรูปตามร้านอาหาร เอาอาหารมาวางไว้เลย แต่พอถ่ายเสร็จแล้วก็ขี้เกียจอะค่ะ ในขั้นตอนต่อไปขี้เกียจเก็บไฟล์นู่นนี่นั่นเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบไม่ชอบถ่ายกล้องแล้ว อะ อุ๊ย ชอบจังเลย น่ารัก แต่เดี๋ยวก่อน ไม่ใช้ค่ะ ที่บ้านยังไม่ใช้เลย สมัยก่อนนู้นก็ต้องแบบว่าเล่นกล้องใหญ่กันใช่ไหมคะ ก็ต้องเป็นรุ่นแบบใหญ่ๆแบบนี้ตัวใหญ่ๆ พอเริ่มมีลูก ลูกเริ่มโตก็เลิกใช้ละ หนัก ถือไม่ไหว สมัยนี้แบบมือถือเครื่องเดียวมันก็แทนกล้องถ่ายรูป แทนกล้องวิดีโอไปหมดนะคะ ก็เลยแบบไม่ได้ใช้นะคะ มันแบบทั้งหนักทั้งอะไรด้วยค่ะ แล้วก็ลำบากเวลาที่จะเอาออกมาดูอีก กล้องที่ถ่ายในกล้องวิดีโอป่านนี้ ไฟล์ก็ยังอยู่นะคะ น้าไม่ค่อยได้ดู เพิ่งเห็นว่ามีร้านทำใหม่นะคะ ร้านรองเท้าเปิดใหม่ตรงนี้ อ้าว ไม่รู้มาก่อน เออ แล้วก็มาที่ร้านโทรศัพท์นะคะ ป๊าป๋ามาทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะ แล้วก็นี่แวะมาที่ทำการเมืองอีกแล้วนะคะ มาเอาเอกสารค่ะ วันนี้ก็จะแบบวุ่นๆไปนู่นไปนี่ทั้งวันนะคะ วันนี้คือมาแถวบ้านเก่านะคะ โคมากิค่ะ จะมาธนาคารกัน และนี่ผ่านสวนที่แต่ก่อนเดินเล่นบ่อยมาก พาเลโอมาเดินตอนอายุขวบหนึ่งค่ะ จำได้เลย คุณยายก็มาบ่อยนะคะตรงนี้ อันนี้ห้างลาพิโอนะคะ ก็สมัยก่อนเราก็จะมาที่เนี่ยค่ะ เพราะว่าเรียกว่าใกล้บ้าน เดินมานะ เดินไกลมากเป็นแบบกิโลสองกิโล แต่สมัยก่อนยังไหว
Be left behind. I think about you a lot. It's almost like I can't stop, can't stop. Yeah, yeah. You never lose
มาที่ร้านไก่ทอดนะ คะคารา
So I've been trying hard to pretend that I'm okay.
เกะ เดี๋ยวมาซื้อคาราเกะ กลับไปกินที่บ้าน
And everything is going just great.
นะคะ
I think about you a lot. It's almost like I can't stop, can't stop. Yeah, yeah. I always knew that this would happen.
นี่กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็มาเก็บสระกันต่อค่ะ ลีนากลับมาบ้านแล้วนะคะ แล้วทีนี้ป้าป่าจะไปโฮมเซ็นเตอร์ ลีนาก็เลยจะไปกับป้าป่าค่ะ อ่ะไปลูกวางของแล้วไปเลย ป้าป่ารอแล้วลูก ส่วนมะหมารอนิคุกับเลโอ บ๊ายบาย นิโอกลับมาแล้วเหรอ
今日、
อะไร
友達に行っていい？
ไปบ้านใครอีก
うーん、見に行き。
อืม เขาบอกให้ไปได้เหรอ อืมอืมมาม่าต้องไปส่งอย่างเนี้ย ไม่ไม่แล้วมันต้องกินเลยไหมอะมาม่าเริ่มสงสัยแล้วเนี่ย มันเขียวอะกินเลยป่ะ อันเนี้ย มันกินเลยไหม คือเริ่มไม่รู้ว่าต้องกินตอนไหน
もっと全然違うよ。
Yeah, yeah. Can't stop. No, no.
ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ไม่มีคนอยู่บ้าน ป้าป่ากับลินาก็ยังไม่กลับนะคะ แล้วเดี๋ยวเลโอนี่เขาทำมีกิจกรรมชมรมนะคะ กว่าจะกลับก็นู่นเลย ห้าหกโมงค่ะ ก็มาทำงานกันต่อนะคะ แล้วแบบ คือจริงๆ ทำไมต้องไปส่งบ้านเพื่อนใช่ไหมคะ ก็เหมือนกับว่า อืม บ้านเขาอยู่ค่อนข้างไกลอะค่ะ คือเด็กบางคนเนี่ย พ่อแม่อาจจะแบบให้ปั่นจักรยานไปเที่ยวเล่นทั่วเมืองได้เองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนเพื่อนดีนะที่เขาแบบปั่นมาบ้านเราอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าบ้านเราคือแบบ ยังมองว่ามันอันตรายอะค่ะ ยิ่งป้าป่ายิ่งแบบไม่ให้ลูกปั่นจักรยานเลยนะ เพราะว่า แม้ว่าญี่ปุ่นจะเป็นประเทศที่ปลอดภัยคนขับรถดีแค่ไหนก็ตามนะคะ แต่ อุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นได้ค่ะ แล้วยิ่งแบบ แถวบ้านมีแต่ผู้สูงอายุขับรถนะคะ เขาก็อาจจะแบบ มีผิดเกิดผิดพลาดกันได้ง่าย เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบไม่ไม่ให้ให้ไม่ให้ปั่นไปเที่ยวไหนดีกว่า ถ้าจะไปคือเดินไป แล้วก็ถ้าจะไปบ้านเพื่อนไกลๆ เดี๋ยวไปรับไปส่งเอง มันก็จะสบายใจกว่านะคะ ส่วนคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาค่อนข้างจะปล่อยลูกนะคะ สังเกตแบบว่าเด็กๆนี่คือแบบ พอเลิกเรียนปุ๊บคือปั่นจักรยานไปเที่ยวเล่นกันแบบที่ไหนก็ได้แบบพ่อแม่ไม่ได้มีแบบอ้าวห้ามไปไม่มีนะคะ ไปเที่ยวเล่นปั่นไปกันหมดเลย แล้วก็แบบกว่าเขาจะกลับบ้านคือแบบหกโมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเพื่อนที่นาเขาก็บอกว่าเขาพ่อแม่ให้กลับบ้านได้ตอนหกโมงเย็น ถ้าเป็นบ้านเราก็จะแบบเฮ้ยมันก็มันก็เย็นไปเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็คืออย่างที่ว่าคนญี่ปุ่นเขาชินกับความปลอดภัยในประเทศเขาตอนเขาเป็นเด็กเขาก็แบบไปเที่ยวเล่นเหมือนในเรื่องโนบิตะโดราเอมอนอย่างนั้นนะคะเขาก็จะชินแต่บ้านเราไม่เพราะบ้านเราแบบค่อนข้างที่จะมีความกังวลอะไรอยู่นะคะ ก็เลย ไปรับไปส่งเอาค่ะ แล้วก็ห้ามปั่นจักรยานจนกว่าจะขึ้นสักแบบปหกมหนึ่งนะคะ เหมือนเลโอนะคะ ที่แบบโตแล้วปั่นได้ แต่ก็ยังกลัวอยู่ดีนะคะ เรื่องของเรื่องคือมันมีเรื่องฝังใจเรื่องนึงค่ะ สมัยตอน ที่ทำงานแล้วแบบมีเพื่อนเป็นคนฟิลิปปินส์นะคะ เขาเคยเอาลูกมาฝากลูกเขาอายุประมาณแบบสองขวบหนึ่งขวบอะไรเงี้ยค่ะมาฝาก เพราะเขาจะไปงานศพของหลานเขาอายุสิบห้า ที่ปั่นรถจักรยานกลับบ้านเนี่ยค่ะ แล้วแบบเกิดอุบัติเหตุรถชนแล้วก็เสียชีวิตนะคะ แล้วก็จำได้เลยแบบหุ้ยเด็กอายุสิบห้าปั่นจักรยานแล้วแบบต้องมาเสียไปแบบอนาคตยังอีกไกลเลยก็รู้สึก ก็ฝังใจขึ้นมาว่าแบบเออกลัวเนาะบางทีก็กลัวการปั่นจักรยานถ้าให้เราให้ลูกเราปั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นที่มาที่ว่าเนี่ยค่ะ ต้องคอยไปรับไปส่งบ้านเพื่อนนะคะ โอ้ยเกือบลืมพาแมวไปฉีดวัคซีนค่ะ ทุกคนไปฉีดวัคซีนลูก ลูกคุณแม่เจสซี่ไปฉีดวัคซีนค่ะเร็วค่ะมา ยืนกันแบบหน้าสลอน มาค่ะมาโอเคทุกคนไปพร้อมกันหมดนี่เลยลูกอุ้ยอย่างหนักเลยอะโอ้หกตัวครบโอเค หนูจะโดนฉีดยาแล้วนะลูก ฮะ โรมิโอ คนแรกเลย <laughs> ส่วนคนอื่นรอชมก่อนนะลูก หนูก็ต้องโดนเหมือนกันค่ะ ฉีดยาค่ะ โอเค ฉีดยาเรียบร้อยทุกคนกลับบ้านได้ลูกป่ะ เดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้วนะคะ แป๊บหนึ่ง
Wanna feel your arms around me. I need you more, need you here, more than I would like to.
นี่เด็กๆลูกเจสซี่กับน้องไลล่า อายุเท่ากันนะคะ <laughs> ไลล่าคือเกิดวันที่ วันที่แปดกรกฎาคม ส่วนลูกจินเจสซี่นี่เกิดวันที่สิบสามกรกฎาคมนะคะ นี่หนู หนูตัวเท่ากันกับน้องแมวนะลูก ทำไมหนูตัวใหญ่กว่าเขาเยอะมากเลยอะ <laughs> สองเดือนเท่ากันแต่คนละไซส์อย่างแรง โอเค ถึงบ้านแล้วลูก อ้าว ถึงห้องแล้วออกมาได้ทุกคน
I'm so afraid to be left behind. I think about you a lot. It's almost like I can't stop.
บ้านหนูเองลูกบ้านหนูเอง ออกมาได้จ้า หนูสามคนนั้นนะเขาออกมากันหมดแล้ว ออกทางนี้จ้า มาค่ะมาลูก
And everything is going just great. I think about you a lot. It's almost like I can't stop. Can't stop. Yeah, yeah. I always knew that this would happen. Yeah. You would find a new distraction. I need you more, need you here, more than I would like to admit. Can we let go?
ขนมที่หนูซื้อมาเหรอ อืมไหนมาขอชิมหน่อย Sweet chili มันมันเข้ากันไหมเนี่ยรสพริก
美味しい。
อ่ะลองชิมมา
いや、ここまで食べるの。
อืมอืมอ้าวชื่อเหมือนจะไม่เข้ากันแต่อร่อยเฉยอืมก็อร่อยนะแปลกๆเลยอ่ะ
美味しい。
An argument. So I've been trying hard to pretend that I'm okay. It's just a phase, and everything is going just great. I think about you a lot. It's almost like I can't stop. Can't stop. Yeah, yeah. Wanna be free of this heart. Yeah. Wanna feel your arms around me. I need you more, need you here, more than I would like to admit. Let's forget.